อัปเดตหลังคานะครับผม เป็นการต่อเติมนะฮะ ตัวนี้เป็นชั้น 2 เนาะ ชั้น 2 นะครับผม เป็นการทำเป็นระเบียงตรงนี้นะครับผม นะฮะ นี่จะเป็นระเบียงนะ นี่ครับ เป็นหลังคาซ่อนรางนะครับผม เหล็กที่เราใช้นะครับผม เป็นหน้า 4 แล้วก็หน้า 3 นะ หน้า 4 กับหน้า 3 นะฮะ วิธีซ่อนรางตรงนี้นะครับผม ตัวรางก็จะอยู่ข้างในนะ รางจะอยู่ข้างในเลยนะครับผม แบบนี้นะครับผม เป็นหลังคาซ่อนรางเนาะ ตรงนี้ก็จะมีการมุงหลังคานะครับผม แล้วงานสีจบอยู่ที่สีดำด้านเลยนะครับผม มีการเพิ่มขยายห้องขึ้นมานะ เดี๋ยวจะมีการทุบตัวนี้นะครับผม ทุบผนังตัวนี้ออกนะฮะ จะไม่มีนะฮะ แล้วก็ทำเป็นกว้างมาเลยนะฮะ เพราะว่าตรงนี้จะก่อเป็นตรงนี้เลย มีช่องประตูตรงนี้นะครับผม สองบานเลยนะฮะ เป็นตัวมิเนียมนะครับผม ก็มีการทำเอ็นแล้วนะครับผม ตัวผนังที่เราขยายก็เพิ่มขึ้นมาแล้ว ก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับผม ผนังตัวนี้ทุบออกหมดเลยนะครับผม ไม่เอาเลย แล้วก็ห้องก็จะได้กว้างขึ้นนะครับผม นี่ฮะ ตัวบ้านมันก็จะเป็นหลังคาซีแพคนะครับผม หลังคาซีแพค เราก็จะเป็นแผ่น PU โฟมสอดใต้นะฮะ สอดใต้ตัวซีแพคเลยนะครับผม ฮะ ก็หลังคาก็จะไม่รั่วนะครับผม ตัวนี้นะครับผม เนี่ย เดี๋ยวรอชมคลิปเรื่อยๆนะครับผม อัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับผม ในการทำงานต่างๆนะฮะ ตัวที่ก่อเราใช้ตัวมวลเบานะฮะ ผนังเพิ่มนะ ขยายห้องนะครับ ให้กว้างหน่อยนะครับผม ก็ถือว่ากว้างได้เยอะอยู่นะ ช่องตัวนี้ก็จะมีการปิดอีกทีหนึ่งนะ นี่นะครับผม การต่อเติมเพิ่มเติมขึ้นมาทำระเบียงนะฮะ นี่นะฮะ เป็นหลังคาซ่อนรางนะครับผม ให้ชมกันนะ นี่ฮะ ตัวแปนะครับผม เป็นนิ้วคูณ 2 นะครับผม ฮะ นิ้วคูณ 2 เลย ตัวแป นี่ฮะ หลังคาเสร็จเรียบร้อยนะครับผม พร้อมมุงนะฮะ นี่ฮะ สนใจทีมงานนะครับผม สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม เรามีทีมงานจัดให้อยู่นะครับ ใครที่ต้องการต่อเติมบ้าน สร้างบ้านต่างๆนะฮะ เรามีทีมงานจัดให้นะครับผม ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม สอบถามเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับผม ในการสร้างบ้านต่างๆ ต่อเติมต่างๆนะครับผม ตัวนี้อยู่พื้นที่ที่ทำอยู่กรุงเทพนะครับผม นี่ฮะ โอเคนะครับผม วันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะ เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้า สวัสดีครับ